ปัญหาใหญ่ของเมียฝรั่งมือใหม่ หรือเมียฝรั่งทุกๆท่านที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าเมื่อก่อนหรือปัจจุบัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มานั่งพูดคุยนะคะ หน้าโรงแรมเนาะ โอ้ยมาเจอต้นไม้ต้นนี้ยังเหลืองอร่ามนะคะ ยังไม่ทันร่วงเลย เปลี่ยนมุมคุยกันนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้เราก็จะมาพูดคุยปัญหาโลกแตกนะคะ ปัญหาที่ยายจ๋าเชื่อเลยว่า เมียฝรั่งทุกคนเนี่ย จะต้องนะคะส่งเงินให้ครอบครัว ตรงนี้เป็นจุดหัวใจสำคัญที่พวกเราต้องรับผิดชอบนะคะ ไม่ใช่แค่พ่อแม่ทั้งพี่น้องยิ่งคนที่ไม่มีลูกเนาะอยู่เมืองไทยนะคะ เราก็อยากให้ลูกเราสบาย เพราะสิ่งที่เราเลือกมาที่นี่ก็เพื่อ ครอบครัวเพื่ออนาคตเพื่อชีวิตที่ดีกว่าถูกไหมแต่ชีวิตที่ดีกว่าที่เรามองไม่ใช่แค่ตัวเราไง คำว่าเมียฝรั่งขึ้นหน้าเมื่อไหร่ภาระหน้าที่ นะคะที่เราต้องแบกรับ ก็คือการทำให้พ่อแม่มีความสุขทำให้ครอบครัวสบายขึ้น เหลือจากสิ่งที่เราเคยมีเคยเป็นนะคะดิ้นรน เพราะอยากให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเอง อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะคิดดูซิตอนที่เรามีสามีไทยเนาะเราแต่งงานมีครอบครัวพอแยกออกไปอ่ะเราก็ต้องดิ้นรนเพื่อตัวเองนะคะ มีเหลือหรือปีใหม่หรือว่าจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องช่วยครอบครัวเท่านั้นไม่ได้จำเป็นจะต้องมาส่งทุกๆเดือนเหมือนเมียฝรั่งนะพี่น้องจ๋าไม่จำเป็นจะต้องมาอุ้มพี่น้องนะเพราะตอนนั้นเหมือนกับทุกคนไม่ได้มอง ทุกคนก็คิดว่าเราก็ต้องสู้เพื่อตัวเองและการทำงานทางเมืองไทยก็ไม่ได้มากมายนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนที่ทำงานมาแล้วนะคะ ทีเนี้ยพอเราได้ คุยเนาะยิ่งตอนนี้ขอบคุณน้องใหม่นะคะที่เข้ามาชมวิดีโอแล้วได้พลังกำลังใจสู้ต่อเนาะสู้ๆนะคะคิดถึงคุณค่าที่เราได้ในตอนนี้และหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ การทำวิดีโอ พูดคุยทดลอง90วันอันตรายเราก็พูดได้นะอาจจะเป็น90วันอันตรายเพราะนั่นอาจจะเป็นการหลอกลวง <laughs> หลงไหลทำให้เราเห็นว่า มันเป็นความสุขมันเป็นเมืองสวรรค์นะคะบางคน เจอปั๊บแต่งปั๊บเขาก็เจอความโชคดีเลยก็มีผัวรับผิดชอบผัวให้ทุกอย่างอันนี้เราเปรียบเทียบกันไม่ได้มันขึ้นอยู่แต่บุญวาสนานะคะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วเราล่ะ วันนี้ถ้าบุญวาสนาเรามีไม่พอนะคะแต่ ย้ำนะคะแต่อย่าลืมว่าก่อนที่เรามาแต่งงานเนี่ย เราก็ได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้คิดถึงไหม เขาก็ให้ในสิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อน จงเก็บสิ่งนั้นมาเป็นพลังกำลังใจนะคะแล้วลุกขึ้นมาวางแผนสู้ เพราะอย่าลืมว่าครอบครัวคือครอบครัวเราอ่ะ ฝรั่งไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมเราจะต้องดูแลทุกๆคนนะคะอันนี้มันก็จะเป็น นโยบายเขาเรียกว่า กุศบายกุศโลบายขอโทษขออภัยนะคะพูดเป็นทางการก็ว่าบ่ค่อยเป็นพี่น้องจ๋า <laughs> คือเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่า เราห่วงหรือว่ามีเทคนิคการพูดคุยกับสามียังไงกับการที่เราจะช่วยน้องชายพี่ชายหรือ นอกเหนือจากพ่อแม่นะคะ นอกเหนือจากพ่อแม่แต่ตัวยายจ๋าเองเนี่ยยายจ๋าเคยพูดเสมอนะคะตั้งแต่ก้าวมาครั้งแรก ฉันเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนพ่อแม่ฉันลำบากที่ฉันเลือกที่จะมากับเธอนะคะยังไม่ได้แต่งงานนะ เพราะ ฉันอยากสร้างอนาคตคืออยากให้เธอได้ช่วยครอบครัวของฉัน แต่ไม่บังคับนะคะว่าเราจะต้องมากมายเพราะหนึ่งสิ่งประทับใจคือสามีไปที่บ้านเนาะไปที่บ้านยายจ๋านะคะแล้วพ่อของยายจ๋าแม้กระทั่งแกเมาอยู่ลุกขึ้นมาจูงแขนกันไปได้เครื่องตัดหญ้าเครื่อง 10,000 กว่าบาทสมัย20 ปีก่อนก็โหแพงแล้วนะแล้วเราก็ไม่คิดว่าพ่อจูงแขนฝรั่งไปแล้วไปหยิบเอาของแล้วฝรั่งจ่ายให้อ่ะ อันเนี้ยมันเป็นการซื้อใจนะคะจากครอบครัวยายจ๋าแต่ครอบครัวยายจ๋าก็ทำให้สามีประทับใจนะคะกับความลำบากกับบ้านเล็กๆกระท่อมหลังน้อยนี่แหละ เนาะนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ยึดใจนะคะให้เขาเห็น เนาะ แล้วเขาจะเห็น สิ่งที่เราลำบากแล้วเขาจะเข้าใจนะเราก็พูดเล่าไปอย่างนั้นอย่างนี้เนาะถึงพ่อแม่ฉันจะอย่างนี้อะไรเราก็คุยให้เขารู้สึกในทางที่ดีพยายามดึงยังไงให้เขาเข้าใจในครอบครัวเราและหนึ่งหัวใจสำคัญคือครอบครัวต้องทำให้เขาประทับใจไม่ใช่มองเห็นแค่เงินนะคะไม่ใช่มองว่าได้เงินเท่านั้นหรือว่าฉลองปาร์ตี้เท่านั้นนั่นคือหัวใจเนาะอันนี้คือมุมมองของยายจ๋านะคะหลายๆคนกลัวการเอาผัวฝรั่งกลับบ้านอุ้ยพาไปนอนโรงแรมดีกว่าบ้านฉันไม่มีห้องน้ำบ้านฉัน ฝาฟากอะไรประมาณนั้นนะคะยายจ๋ามองว่าถ้าเขามาเห็นสภาพถ้าเขารักเรา เขาจะสงสารเราไหม เขาจะเข้าใจไหมว่าเนาะ สิ่งหนึ่งอย่าลืมว่าเงินร้อยของยุโรป เปลี่ยนเป็นเงินไทยแล้วมันมีคุณค่าแต่ให้รู้จัก ขอรู้จักพูดรู้จักคุยรู้จักประหลาะนะคะในมุมที่ว่า ให้เขาไม่ได้กลัวจนเกินไปว่าเราจะโดด เอาเงินเขาอย่างเดียวนั่นคือมุมหนึ่งนะคะและหนึ่งสิ่งสำคัญถ้าจูนใจเริ่มต้นให้เขารู้สึกอยากช่วยจากเล็กน้อยสู่มากมากขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มปริมาณแต่ถ้าคุณต้องการ มาก เลยทีเดียว อดนะคะอดนะคะกินทีละน้อยกินนานๆดีกว่านะคะกินมากนะเขาไม่จนหรอกนะ บังคับเขาครั้งเดียวเขาหนีแนบ เขาหนีแนบนะคะสุดท้ายคนที่อดก็คือเราอันนั้นคือหัวใจสำคัญ และสิ่งสำคัญในเมื่อวันนี้เราแต่งงานกับเขาเราได้เริ่มต้นตั้งแต่เลือกเขามา หลังจากนั้นเราก็ต้องมาสร้างนะคะเพื่อที่จะเติมคุณค่าให้กับตัวเองและให้สามีภูมิใจในสิ่งที่เขาเลือกเรามา เนาะอันนี้คือหัวใจนะแล้วเทคนิคหรือการพูดคุยยายจ๋าก็ย้ำแทบทุกวิดีโอเลยเนาะคุยกับยายจ๋าเหนื่อยว่ะ ชวนแต่ทำงาน <laughs> เอ้ยอย่าเหนื่อยเลยอย่าลืมว่าเหนื่อยสุขภาพเหนื่อยร่างกายอย่างน้อยเราก็อุ่นใจนะคะการที่เรามีเงินอยู่ในมือมีอำนาจเงินนะคะคำว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญมากๆและอย่าลืมถ้าสามีเนาะ ช่วยทางบ้านไม่ได้แต่เขาดูแลที่นี่ทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะ แล้วเราต้องลุกทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยอย่านึกน้อยเนื้อต่ำใจเลยพี่น้องจ๋า ลุกขึ้นมาสร้างลุกขึ้นมาสู้นะคะเพราะเนาะ เขาไม่ได้ร่ำรวยมากมายแต่เขามีหัวใจที่รักธรรมชาตินะคะฝรั่งเนี่ยสำหรับตัวยายจ๋าและลูกของยายจ๋าเองยายจ๋ายังมองเลยว่าสามีเลี้ยงได้ถ้ามีแค่เรากับลูกนะคะเพราะหนึ่งสิ่งสำคัญฝรั่งเนี่ยรับผิดชอบลูก เขาเข้าใจในสิ่งที่ เราต้องรับผิดชอบที่นี่ก็เหมือนกันผัวเมียเลิกลากันต่างคนต่างมีลูกเนี่ยเราก็จะมาเลี้ยงกันคนละ2 อาทิตย์เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาไปอยู่กับพ่อไปอยู่กับแม่ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติถ้าอยู่ในตัวแต่ถ้าแยกออกไปเป็นพ่อแม่หรือพี่น้องฝรั่งเขาไม่ใช่มีประเพณีที่จะเลี้ยงดูกันนะคะเขาไม่ได้สั่งสอนกันมาพ่อแม่ฝรั่งให้ลูกยันตายตรงเนี้ย เราต้องหันมาเข้าใจว่าสามีเราเป็นคนยังไงนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้เราจะไปเปรียบเทียบคนอื่นไม่ได้ เราต้องคุยเราต้องเคลียร์เราต้องทำ ทุกอย่างให้หัวใจเราโล่งนะคะและหนึ่งสิ่งสำคัญถ้าสามีไม่ห้ามให้เราเอาเงินที่เราทำงานส่งพ่อแม่หรือช่วยเหลือพี่น้องยามลำบากเนี่ยโชคดีแล้วพี่น้องจ๋าบางคนลำบากกว่าเรามากมายนะคะ บ้านก็ต้องช่วยที่นี่ก็ต้องรับผิดชอบ จ่ายกันคนละครึ่งแชร์อเมริกันแชร์นั่นคือกฎของฝรั่ง แต่ถ้าเรามาแล้วเราทำงานแล้วเราได้เก็บอยู่ในมือในกระเป๋า แล้วก็ยังเหลือแบ่งให้ครอบครัวบางครั้งซื้อของขวัญให้สามีบ้างมันก็เป็นความภูมิใจและมันเป็นคุณค่าที่ให้สามีเห็นว่าเนาะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวก่ายในส่วนนี้นะคะเพราะเขามีความสามารถรับผิดชอบแต่ถ้าเมื่อไหร่เราฝรั่งทำให้เราผิดใจเมื่อไหร่เขาจะมีความรู้สึกแป้วอยู่ในหัวใจเหมือนกันว่าเกรงไม่เรียกว่าแป้วนะคะเกรงใจเราเหมือนกันว่า ไม่มีสิทธิ์มาติงครอบครัวเพราะเราทำเอง และหนึ่งสิ่งสำคัญเรื่องที่อยู่ตรงนี้ยายจ๋าเชื่อเลยว่าฝรั่งถ้าไม่ปากร้ายจนเกินไปนะคะ เขาจะไม่กล้าล้ำเลิกเราเพราะหน้าที่ของสามี แต่หน้าที่ของเราก็ต้องรับผิดชอบเช่นกันคือดูแลเขาให้มีความสุขเราทำงานเหนื่อยเพราะครอบครัวก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปผ่านเขานะคะเราก็ดูแลเขาให้ถูกต้อง การดูแลเราต้องการ เขาดูแลเราเราก็ต้องดูแลเขาเนาะ อันนี้ก็คือเป็นชีวิตธรรมชาติไม่ว่าอยู่ที่ไหนยายจ๋ามองว่าคนไทยเราน่ะ ฝรั่งชอบเพราะอะไร1ความอดทนนะคะ2ความอบอ้อมอารี3น้ำใจนะคะเนาะยังดูแลพ่อแม่เขาได้ แล้วก็ดูแลเขานะคะเพราะฝรั่งถ้านิสัยของฝรั่งจริงๆนี่ I don't care ถูกไหม ถ้ายันฉันอยากทำฉันทำถ้าฉันไม่อยากทำอยู่ทำเองมันก็เป็นพลังอีกแบบหนึ่งทำไมฝรั่งที่ทิ้งกับคนไทยแล้วถึงหาเมียไทยต่อขนาดเจอเมียไทยที่ไม่ดีนะคะที่ยายจ๋าได้พูดคุยเนาะแต่เขายังบอกว่าคนไทยยังไงก็ดีกว่าฝรั่งอันนี้ในส่วนที่ยายจ๋าคุยด้วยนะคะ คนไทยยังไงก็ดีกว่าฝรั่งเพราะน้ำใจการดูแลถึงปากจะร้ายด่าผัวแป๊บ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  แต่ก็ลุกขึ้นมาทำอาหารทำกับข้าวดูแลคือหน้าที่แม่บ้านเราไม่เคยทิ้งอันนี้คือคำยืนยันจากคนใกล้ตัวที่ยายจ๋าได้พูดคุยนะคะที่ฝรั่งสามีเนาะ <laughs> มันก็ดีนะคะที่ยายจ๋าได้คุยกับพี่น้องทุกๆท่านเนาะได้เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆแรงกระตุ้นจากพี่น้องที่รู้สึกว่าได้พลังและกำลังใจนะคะลองคิดดูดีๆอันนี้คือความจริง จริงอยู่นะคะฝันหวานของเราใครๆก็อยากได้ดีอยากได้เลิศหรูอยากได้ผัวให้ผัวรวยเนาะไม่ต้องทำงาน แต่ถ้าเรามามองอีกมุมหนึ่งอยู่เมืองนอกเนี่ยถ้าไม่ทำงานนะคะหรือไม่มีสังคมเพื่อนเลยเนี่ย เหงานะคะน่าเบื่อเวลามันก็จะยาวนาน อยู่แต่ในบ้านแล้วทีนี้ถ้าเกิดเวลาเจอปัญหาของครอบครัวขึ้นมาแล้วเราทำอะไรไม่ได้อะบางครั้งอ่ะยิ่งนะคะสามีทำงานคนเดียวเนี่ยสามีดีนะสามีช่วยเหลือครอบครัวทุกเดือนเนี่ยมาหลายๆปีแล้วเนี่ยพอเกิดปัญหาอุบัติเหตุตัวเรานั่นแหละที่เกรงใจนะคะตัวเรานี่แหละที่เกรงใจสามี เพราะสามีดีไงลูกก็ต้องดูแลเงินเดือนส่งเมืองไทยก็ไม่ขาดนะคะอันนี้คือส่วนที่ยายจ๋าพูดกับพี่เขาที่เขามีครอบครัวที่เมียมาอยู่เนี้ยเกือบ20 ปีไม่เคยทำงานเนาะมันก็จะมีความเกรงใจยิ่งเขาดีเรายิ่งเกรงใจเราก็พยายามที่จะเก็บหอมรอมริบในส่วนของเราประหยัดในตัวเองเจียกในตัวเองเพื่อที่จะ ไปช่วยครอบครัวอยู่ดีแต่ถ้าคนไหนไม่มีในกระเป๋าเลยนะคะคนไหนไม่ได้ถือเงินเลย คนที่สามีจ่ายให้ทุกอย่างเพราะเราอยู่ที่นี่เขารับผิดชอบใช่ไหม สามีอยู่ด้วยเป็นคนซื้อกับข้าวกับปลาไม่มีเงินส่วนอาหารรายเดือนอันนี้ลำบาก ความทุกข์ใจมันก็จะเข้ามาในหัวใจเรา การแบมือขอเงินนะคะ นอกเหนือจากส่วนที่เขาให้ มันไม่ง่ายจากความรู้สึกอ้าปากออกไปอันนี้เป็นคำยืนยันจากพี่เขาเลยนะมันไม่ง่ายนะคะยายจ๋านะพี่เขาบอกว่าเธอน่ะโชคดีแล้วถึงดูจะเหนื่อยแต่เธอมีเงินอยู่ในมือเธอจะเหนื่อยเธอทำงานผัวเธอไม่เคยว่าการช่วยเหลือครอบครัว ฉันเห็นเธออยากได้อะไรเธอได้อยากซื้ออะไรเธอซื้ออิสระส่วนฉันฉันก็ทำได้แต่ฉันก็เกรงใจสามีเพราะสามีดีเห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าต่างคนต่างมุมมอง แต่ถ้าสามีให้ได้เป็นเดือนเยอะๆนั่นคือความโชคดีมากๆยายจ๋าเห็นน้อยน้อยน้อยมากนะคะเนาะอาจจะมีร้อยละ 15% แต่เราไม่ใช่ส่วน 15% ที่โชคดีเราจะทำยังไงล่ะ แต่ถ้าเราสร้างด้วยตัวเราแบบนี้ยายจ๋าว่า ภูมิใจเถอะเราก็คือหนึ่งคนโชคดีกับอิสระในหัวใจนะคะหนึ่งอิสระคือเราทำงานเรามีเงินอยู่ในมือเรามีความภูมิใจในตัวเองนะคะเรายืนหยัดได้ด้วยตัวเองและยังมี ความเกรงใจให้กับสามีนะคะก่อนที่จะตำหนิติเราเนี่ยเขาจะกล้าเหรอ หรือว่าเหยียดเราเมื่อไหร่เราก็ก้าวได้ทันทีนะคะนึกถึงคำนี้หนึ่งเนาะ ภาษานะคะยายจ๋าก็ไม่ได้เก่งอะไรเพียงรู้เรื่องนะอันนี้ก็ปัญหาใหญ่ของยายจ๋าอยู่นะคะเพราะยังคิดว่าตัวเองสบายเนาะทำงานได้ได้เงินนะสองความรู้สามโอกาส อย่าปิดกั้นนะคะถ้าเรามาที่นี่แล้วนั่นคือความโชคดีของเรา เราจะเลือกเราจะสร้างหรือเราจะทำหรือเราจะหานะหรือเราจะกำมือไว้ในกระเป๋าแล้วรอแบมือขออันนี้สิทธิ์ของเรานะคะสิ่งไหนที่ทำให้เราความสุขเนาะ ทำให้เรามีความสุขนั่นก็ต้องย้อนมองตัวเองถามตัวเองว่าอันไหนมันมั่นคงกว่ากัน ทำให้หัวใจเรามีพลังกว่ากันลองคิดดูนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์เนาะฝากคอมเมนต์นะคะเพื่อนพี่พ่อแม่พี่น้องรุ่นใหม่ๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามนะคะเพื่อจะได้รับชมวิดีโอ ยายจ๋าจากเบลเยียม อีแจ๋วปากแดงนะคะ สู้ๆเพื่อครอบครัวของเราเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุข หายเจ็บหายไข้นะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิดจ้าพี่น้องจ๋าไปแล้วทำงานแล้วค่ะ